กายะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่บ้าง
อ๋อหลายเรื่องค่ะปีนี้ก็ทำในเรื่องของการผลิตบทรายการวิทยุในเรื่องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เรื่องที่สองก็คือ การพัฒนา issue book สอง สองเรื่องในปีนี้นะคะ แล้วก็
เรื่องเรื่องแรกนี่รายละเอียดเป็นยังไงคะ
รายละเอียดก็คือก็เป็นการพัฒนาศักยภาพนักจัดรายการวิทยุเพื่อให้ พัฒนาในเรื่องเนื้อหาสาระก็คือ ให้ความรู้แก่นักจัดรายการวิทยุในเรื่องของการเมือง ในเรื่องของกฎหมาย ในเรื่องของสิทธิต่างๆแล้วก็ให้นักจัดรายการเนี่ย นำความรู้เหล่านั้นมาเขียนบทเป็นบทรายการวิทยุ แล้วก็ลงพื้นที่ นำเสนอปัญหาของพื้นแต่ละพื้นที่ที่มีในเรื่องของการเมือง มานำเสนอมาผลิตเป็นบทรายการวิทยุมาเขียน
มีคนเข้าร่วมเยอะไหมคะ
ก็ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็จะมีนักจัดรายการแต่ละสถานีก็จะส่งตัวแทนมา แต่ว่ามันไม่ได้ทุกคนเพราะว่าการเขียนบทนี้มันอยู่ที่ทักษะของแต่ละคนแล้วก็ความสนใจที่อยากจะทำ ก็มีคนเข้าร่วมก็ประมาณสิบเอ็ดสถานี
ทำไม
ก็คือมาจากตัวแทน
สิบเอ็ดสถานีนี่มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่เองอืมส่วนใหญ่เป็นสถานีวิทยุชุมชนหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวิทยุชุมชน
ทำไมทำไมถึงเลือกที่จะ อบรมในเรื่องของเนื้อหาทางด้านความเข้าใจเรื่องการเมืองเรื่องเรื่องกฎหมาย
เพราะว่าคนในพื้นที่ยังไม่รู้กฎหมายเยอะ ไม่รู้เรื่องสิทธิต่างๆที่เขา จะรู้เพราะว่าบางครั้งสิทธิของเขาที่เพิ่งจะรู้เพราะว่า บางครั้ง ถ้าเขาไม่รู้กฎหมายอย่างเช่นในเรื่องของกฎหมายกฎอัยการศึกเขาไม่รู้ว่าเออตอนนี้มีกฎอัยการศึกในพื้นที่เขาก็ออกบางครั้งกลางคืนเขาออกในพื้นที่ก็โดนจับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราออกอากาศสื่อในเรื่องนี้ก็สามารถที่จะให้ประชาชนรู้ในเรื่องของกฎหมาย สิทธิที่เขา อย่างเช่นการไปเลือกตั้งอย่างเงี้ย เพราะว่า เวลาเขาได้รู้เรื่องกฎหมายเลือกตั้งการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเราก็จะพยายามรณรงค์ในเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ แล้วในเรื่องของการเมืองล่ะคะอบรมเนื้อหาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องของการเมืองภาคพลเมืองชายแดนใต้ คือเป็นเรื่องของสิทธิต่างๆประชาธิปไตย แบบต่างๆให้เขารู้ แล้วก็ในเรื่องของอ่าความขัดแย้งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เขาได้เรียนรู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร และเขาจะได้สามารถที่จะสื่อออกไปได้ไงที่ถูกต้องไง
ก็อยาก ค่ะที่ที่ผ่านมาเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยมันมีการสื่อออกไปโดยนักจัดรายการวิทยุมั่งไหม
ก็มีค่ะ แต่ว่าบางครั้งเขาจะไม่รู้ในในเรื่องที่ลึกๆไง เขาจะรู้แต่เรื่องผิวเผินไง
อันนี้อันนี้เป็นความคิด เป็นโปรเจกต์ของใครอะคะที่คิดว่าจะอบรมนักจัดรายการวิทยุในเนื้อหาสองเรื่องนี้
ก็เป็นความคิดของกายะค่ะ ก็คืออยากจะให้ชาวบ้านได้รู้เรื่องกฎหมาย อย่างเช่นเรื่องการกระจายอำนาจอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าบางครั้งอบต.อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเขาก็แบบว่าประชาชนเข้าไม่ถึง หรือไม่ก็ประชาชนไม่รู้ในเรื่องของกฎหมายของอบต.อะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ